Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูง จากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ
โรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อ เคลื่อนไหวข้อได้ลดลง อาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อ สาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลมาจากการใช้ข้อทำงานมากเกินไป อาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้า หรือปวดมากเวลาใช้งาน กดเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบ มีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหว เหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกัน
อายุเจ็ดสิบแปดปี
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องข้อเข่า
ใช่ค่ะ
อันนี้แน่นอน
ปวดเข่า
ปวดมานานแค่ไหน
สิบกว่าปีโขเลยแหละ
ปวดยังไงครับ
ปวดตรงเข่านี่เดินมากจะปวด แล้วก็สะโพกนี่เวลานอนจะปวดจากสะโพกมาถึงข้อเข่านี่เลย
เวลานอนก็ปวด
เวลานอนก็ปวด
ทุกวัน
ทุกวัน
เป็นข้างเดียวหรือสองข้างเป็นข้างเดียวไปหาหมอไหมครับ
ข้าง ข้างเดียวข้างฝาข้างเดียว เคยหาหมอเขาก็ให้ยา
คุณหมอบอกว่า
หมอโรงพยาบาลก็จะให้ยามากิน ก็ไม่ค่อยกล้ากิน
อืม
กลัวมีผลข้างเคียงกินนาน กลัวกระดูกผุตับไตไส้พุงจะพังหมดไม่กล้ากิน
ปวด
แล้วฉันออกกำลังกายทุกวัน ทุกวันนี้ก็ออก
ทำอะไรครับออกกำลังกายนะฮะ
เดินเร็วๆ
โอ้ผมนึกว่า ที ยี่สิบห้า ก็ยังต้องทำทั้งทั้งที่เจ็บ
ใช่
แล้วก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือสะเก็ดเงิน
ก็คือความจริงกินแค่ปวดเข่าไอ้สีชมพูอะกินแล้ว
ครับ
ปรากฏว่า เอ๊ะทำไมสะเก็ดเงินเราบางลงไปเยอะ นี้เป็นตั้งแต่ลูกสาวคนเล็กอายุได้สามเดือน ตอนนี้ลูกสาวอายุสี่สิบสาม สี่สิบสามปีเพิ่งจะหาย เพิ่งจะหายดีใจมากๆจ้ะ
แสดงว่าข้อมูลผมพลาดมากเลยนะสี่สิบกว่าปีแล้วนะฮะที่เป็น
ใช่ ค่ะ
ทุกวันนี้คุณแม่ทาน
วันละสี่แคปซูลเช้าก่อนอาหารสองก่อนนอนสอง
เช้าก่อนอาหารสองก่อนนอนสองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ดีขึ้นตั้งแต่กระปุกที่สอง
กระปุกที่สองก็ดีขึ้นเลยเหรอฮะผิวพรรณเปล่งปลั่งมากนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ด้วยครับครับขอบคุณมากครับ
มันเจ็บแล้วก็บวมอะค่ะ หมอบอกว่าอายุมากมันข้อเข่าไม่มี เลยหมอก็ให้ยา
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
ก็ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ดีบ้างไม่ดีบ้าง
แล้วก็เลยวันที่เก้าตุลาคมห้าสามอ่ะ
อ่าฮะ
ก็ลูกสาวบอกว่าแม่หนูอ่ะเปิดดูโทรทัศน์ว่าสุกแล้วสวยอ่ะแม่ไปดูสิเกี่ยวกับข้อเข่าซื้อกระปุกหนึ่งบอกลูกสาว
อ๋อ ทานยังไง ก่อนนอนสองเม็ด
ก่อนก่อนนอนสองเช้าก่อนอาหารสอง
ก่อนอาหารสองเม็ดอ่าฮะ
ค่ะ ทานไปได้เจ็ดวัน
ครับ
บอกลูกสาวคนที่นั่ง
ไหนฮะลูกสาว
โอ้แม่หายแล้วขึ้นบันไดได้แล้ว
ลูกสาวอ๋อลูกสาวสวยนะฮะเออ
อ่าขึ้นบันไดได้แล้วลูก
เดี๋ยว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 ก่อนหน้านั้นคุณยายขึ้นบันไดขึ้นชั้นสองไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
อยู่แต่ชั้นล่าง
นั่งยองเออนั่งยองยองก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้
นั่งนั่งกับพื้นไม่ได้
ค่ะเดี๋ยวนี้นั่งคุกเข่ากราบพระ บอกเล่นกับหลานบอกว่ายายเตะบอลได้แล้วนะลูกนะ
น่ะเห็นไหม ผมบอกแล้วว่าเล่นบอลมาก่อนดูทรงแล้วมีมีแววนะเนี่ย
<laughs>
ก็คือตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ได้ก่อนหน้านั้นทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้
แต่คราวนี้คือพอรับประทานบิมเข้าไป
เตะบอลได้แล้ว
อืมขออนุญาตรบกวนคุณยายลุกขยับให้ผมดูได้ไหมฮะ
ครับ
เออใจเย็นๆฮะใจเย็นๆฮะเดี๋ยวล้มไปเดี๋ยวผมรับผิดชอบไม่ไหวนะฮะ
จะเต้นรำ เดี๋ยวจะท้าเต้นรำ
โอ้ใจเย็นๆได้ไหม
เลย นั่งเนี่ยไม่ไม่มีอะไรเลยลูกเหมือนกับความรู้สึกของยายว่า ยายไม่เคยเป็นเลย
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่
ความรู้สึก ไม่ปวดเลย
เลยฮะยกขออนุญาตผมผมประคองให้ยกขาไหวไหมฮะ นี่
นี่
ขอบคุณครับ
ภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลทำให้เกิดภูมิแพ้อากาศ กรดไหลย้อน กระเพาะลำไส้อักเสบ ติดเชื้อ เข่าอักเสบ เบาหวาน เนื้องอกและมะเร็ง Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง วันนี้คุณบิมแล้วหรือยัง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์